สวัสดีครับ พี่น้องโอ้โห นี่พามาชมรถสวยๆนะครับที่สำนักงานอู่แดงนะฮะ ทางพาดชุมพลบุรีคันนี้เขียวมิ้นครับผม พร้อมที่จะขึ้น รถสไลด์นะนำส่งไปถึงที่เลยฮะแม่ เจ๊บอกว่างั้นนะครับ ส่งที่จังหวัดขอนแก่นครับผม โอ้คันนี้งามนะฮะสวยจริงๆ JO7E ครับผม210 บวกเทอร์โบ common rail นะจะเป็น240 แรง โอ้โห เรียบร้อยพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้านะฮะ กระทะชุบครับผมจะเป็นโครเมียมนะฮะ ท่อตัว S กำลังฮิตกำลังมาแรงนะครับตอนนี้ แม่อันนี้ก็ชุดถังลมแม่ ยางใหม่6เส้นกันเลยทีเดียวนะครับ ในชุดของแหนบธนูนะฮะชุดนอกเลยสวยงามนะครับ คันนี้ก็จะเป็น คัสซีนอกครับผมแม่ สวยนะครับจัดตามแบบนะฮะที่ลูกค้าต้องการ แม่ สีเหลืองนะฮะ <laughs> ออกส้มนะครับแม่ นี่คัสซีนอกก็จะสวยแบบนี้แหละครับพี่น้อง เนี่ยครับมาดูเครื่องสวยๆนะฮะล้างพร้อมที่จะส่งมอบ ให้กับลูกค้าวันนี้นะฮะ รถสไลด์มาแล้วนะครับเดี๋ยวจะขึ้นรถสไลด์ครับ บริการจัดส่งถึงที่กันเลยทีเดียวนะครับมาชมด้านหน้าฮะ JO7E นะครับผมฮีโน่240 สีเขียวมิ้นท์คันนี้แต่งเต็มนะฮะกระบะ สูงพิเศษนะครับ ขนข้าวสบายเลยนะ ขนข้าวขนดินนี่ได้หมดฮะ ตามสั่งนะครับตามพี่น้องต้องการ ตอนนี้ช่างกำลังเก็บงานบางส่วนครับ เนี่ยครับคันนี้สวยจริงๆ เอ๊ะเห็นยังชอบเลย เนี่ยครับเครื่องล้างเสร็จสะอาด ไม่เอี่ยมพร้อมส่งมอบลูกค้าเลย แบตเตอรี่ก็ใหม่ทั้งน้ำมันใหญ่มากครับผม จนหลับ อันนี้บันดัง10 ล้อเลยฮะ แถมยางอะไรอีกฮะเนี่ยครับ ยางอะไรอีกหนึ่งเส้นครับผม จัดตามลูกค้าต้องการนะครับลูกค้าสั่งทีมงานช่างก็ พร้อมที่จะจัดให้นะฮะ ชุดแหนบ ของนอกเลย สวยจริงๆสวยจัดครับท่านนี้ เนี่ยครับ จัดจ้านนะฮะ โอ้โห ไม่มีตำหนิเลยครับพี่น้องสนิมไม่มีเลย คันนี้สวยจริงๆนะครับ คัสซีก็งามนะฮะงามทุกอย่างเลยคันนี้800,000นี่คุ้มฮะ พามาชมด้านหลัง สีก็เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆครับพี่น้อง กระบะสั่งพิเศษสูงๆเลยทีเดียว สนอมครับ โอ้โห ขนข้าวนี่สบายเลย <laughs> สั่งแบบนี้ก็ดีนะฮะสามารถที่จะใช้ได้ทั้ง งานเล็กงานใหญ่นะครับขนดินก็ได้ฮะ หรือจะขนข้าวนี่ สบายเลย จัดให้ตามสั่งครับผม สำหรับอู่แดงนะฮะทางพาดชุมพลบุรี อันนี้ก็พร้อมส่งลูกค้านะครับที่จังหวัดขอนแก่น มาดูมาชมภายในสักนิด นี่ครับสวยงามนะฮะเก็บงานเรียบร้อยนะครับ เบาะฮะ นี่ครับภายในของคันนี้นี่ไม่ธรรมดาฮะอยู่ที่ 95% นะครับเกือบ 100% นะครับ รถสไลด์พร้อมแล้วนะครับรอนั่นครับรถสไลด์อยู่ฝั่งนู้นนะฮะ พร้อมที่จะไปส่งมอบลูกค้าที่จังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับ ตอนนี้รอช่างเก็บงานนิดหนึ่งนะฮะเก็บงานเสร็จก็ พร้อมที่จะขึ้นรถสไลด์ต่อไปนะครับคันนี้ก็จบที่ราคา 800,000 ถ้วนครับ 80 ถ้วนนะฮะ JO7E นะครับ common rail 240 แรงนะครับ ก็ลูกค้าสนใจนะครับ ชอบแบบไหนสีไหนรุ่นไหนนะครับ สามารถที่โทรมาถาม และก็สั่งจองกันได้นะครับ ตอนนี้รถแบบว่าทำไม่ทันนะครับพี่น้องไม่มีรถขายนะครับ ต้องสั่งจองนะฮะเดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนเนี่ยฮะ ถึงจะได้ว่างั้นสอบถามกับเสี่ยแดงได้นะครับที่ เบอร์โทรใต้คลิปนะครับ อู่แดงทางพาดชุมพลบุรีนั่นเองนะฮะ ฝากกดติดตามในส่วนของช่อง YouTube DJ ชานนท์ดัมซิ่งไทยแลนด์ด้วยกันแล้วกันนะครับผม จะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ